วันนี้เนาะอัญญาคบอ้อนน้อยก็จะมาทำบอนไซเทียมเนาะเรามีบอนไซ เดิมเราซึ่งตายไปแล้วเนาะเราก็เอาซากมาทำบอนไซเทียม เราก็จะ มาเอาวิธีมาฝากเราท่านทั้งหลายเนาะวัสดุอุปกรณ์ของเราวันนี้ก็มีกระถางเนาะ กระถางก็มีหลายอย่างเนาะแต่ว่าอัญญาคบน้อยเลือกกระถางเรียบร้อยแล้วก็ลวดมาลวดปิ้งไก่เนาะมัดไม้ปิ้งไก่เนาะตอนนี้เราได้วัสดุอุปกรณ์มา ครบเรียบร้อยเนาะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือ ตามนี้แหละตามที่เราเห็นเนาะคราวนี้เราก็เอาหินมาแล้วก็เอามาตั้ง เพื่อยึดกับ แบบของเราก็คือซากของบอนไซเนาะซากของบอนไซเดิมที่มันตายไปแล้วเราก็เอามารีไซเคิลทำเป็นบอนไซเทียมเนาะเราก็มายึดคราวนี้เรา ได้ระยะแล้วก็เอามายึดหินก่อนเนาะอันดับแรกเราก็ใช้ทิชชู่เนาะ ทิชชู่แล้วก็กาวร้อนเนาะ ทิชชู่ ยัดเข้าไปในช่องเรียบร้อยก็กาวร้อนหยอดลงไปแล้วก็จะ ติดทุกมุมเนาะติดทุกมุมที่มันเข้าไปได้เพื่ออะไรเพื่อยึดให้มันแน่นไม่ให้โยกเยกแล้วก็ ไม่หักไปนั่นเองเนาะเราก็ใส่จนไปรอบทิศเมื่อได้ แบบเมื่อได้หินตัดเสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็ วางต้นไม้ดูแล้วก็ตรงไหนมันยาวเกินไปเกินเลยกระถางเราก็ตัดเนาะตัดเพื่อให้เกิดความสมดุลแล้วก็วางเนาะ วางเมื่อได้จุดเสร็จเรียบร้อยเราก็ <coughs> ติดเนาะเราก็ทิชชู่เหมือนเดิมนะทิชชู่ติดกับกระถางแล้วก็ชิ้นงานของเรานะก็กาวร้อนติด เพราะว่ากาวร้อนเขาจะมีคุณภาพก็คือแห้งไวเนาะนี่เราก็ติดทุกรากเนาะที่เป็นราก รากไม้ที่ เราจะทำเป็นรากนั่นแหละเราก็มาติดกับกระถางติดกับหินที่เรา ติดตั้งไปก่อนหน้านั้นเนาะหลังจากนั้นเราก็เอาลวดมัดไม้ปิ้งไก่เรานี่แหละเอามาเนาะก็ตัดก็นับแบ่งให้เกิดความสมดุลตามที่เราถนัดเลย นี่ก็มาได้มาปุ๊บเราก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งเสร็จเรียบร้อยก็ม้วนม้วนเข้ากันเนาะเพื่อที่จะให้มันแน่น <coughs> เราต้องการลำต้นลำ กิ่งก้านยาวเท่าไหร่เราก็พันไปเลย พอพันได้ตามระยะที่เราได้ปุ๊บเราก็ เอามาแยกอีกเนาะแยก ตามแต่เราจะชอบเนาะแต่ก็คือให้มันเกิดความสวยงามนั่นแหละมันไม่รู้กี่กิ่งกี่ก้านก็แล้วแต่ เราจะไปจินตนาการกันเองเนาะเพราะว่า งานต้นไม้เนาะเลียนแบบธรรมชาติเนาะทำยังไงก็ได้ให้มันสวยเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็มาแบ่ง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 ไปเรื่อยๆพอแบ่งแบ่งแบ่งไปเรื่อยๆได้กิ่งก้านสาขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยเราก็ ตัด เอาตัดปลายนี่แหละตัดออกให้มันเสมอกันให้มันได้ตามขนาดที่เราจะมาม้วนแล้วก็เสร็จแล้วเราก็มาม้วนนี่แหละม้วนเพื่อที่จะ ทำเป็นที่รองรับใบเทียมของเรานั่นเองเนาะใบไม้เทียมนี่แหละมาหมุนแล้วก็เป็นหมุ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 นกลมๆแบบนี้แหละ แล้วใครจะมี ใครจะทำสวยกว่านี้ก็ได้เนาะอันนี้ ของอัญญาคบน้อยทำได้สวยแค่นี้แหละ เอาพอได้ติดอยู่ก็ถือว่าโอเคเนาะแต่ว่าคนที่เขาทำเก่งเขาก็จะทำสวยกว่านี้เนาะเมื่อ เราทำเสร็จแล้วปุ๊บเรียบร้อยเนาะเราก็เอามาประกอบนี่ไปไวเนาะเราไม่ได้ทำให้ดูทุกอันเนาะเรารวบรัดตัดตอนพอเอานั้นได้มาแล้วเนาะเราก็เอามาติดกับแบบชิ้นงานของเรา ชิ้นงานที่บอนไซ ละไอกิ่งไม้นี่แหละที่เรามาทำบอนไซเนาะ เราก็เอามาติดตั้งแล้วก็เอาลวดนี่แหละลวดเราก็มัดเข้าไปเนาะมัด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 เพื่อที่จะให้มันแน่น มัดจน มันแน่นนั่นแหละเมื่อมัด แน่นเสร็จเนาะมัดแน่นเสร็จแล้วก็ ขันเอาครีมขันขันขันม้วนๆให้มันแน่น หลังจากนั้นเราก็เอามาชิ้นที่3เนาะเพราะว่าเราจะแต่งกิ่ง ออกมาเป็น3กิ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของใครของเราเนาะอันนี้ก็ล็อกโฟกัสไว้ไม่ได้เนาะใครจะชอบกี่กิ่งกี่ก้านก็แล้วแต่เมื่อเราวัดแล้วเสร็จเรียบร้อยมันยาวเกินเราก็เอามาตัดเมื่อ ตัดให้มันเกิดความพอดีเกิดความสวยงามให้มัน สมดุลกันเนาะ ระหว่าง3กิ่งซึ่งเป็นกิ่งใหญ่ เมื่อเราติดตั้งแล้วเราจะเห็นตัวสีขาวๆนี่ก็คือเราเอาทิชชู่เนาะมาแปะแล้วก็กาวร้อนหยอดหยอดหยอดลงไปเพื่อให้มันแน่นกว่าเดิมนั่นเองเนาะ เมื่อเราล็อกแน่นเนาะล็อกแน่นแล้วก็หยอดกาวไปก่อนแล้วก็เอาทิชชู่ใส่แล้วก็พันอย่างที่เราเห็นลบรอยต่อนั่นเอง เมื่อลบรอยต่อแล้ว เราก็จะเอาไปใส่ ยาแนวเนาะยาแนว ซึ่งนี่เราใส่มาเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนที่ถ่ายพอดีไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่เราเคลือบเสร็จแล้วเอายาแนวเนาะพอยาแนวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาตกแต่งทาสีก็ไม่ได้ถ่ายอีกเหมือนเดิมก็เอาการติดใบมาฝากเนาะติดใบสีชมพูเอาใบซากุระเนาะสมมุติว่าเป็นต้นซากุระนั่นเองแล้วก็มาติด ตามที่เราทำนี่แหละทำเป็นวงๆที่เราเห็นดำๆนี่ก็คือเอายาแนวนะยาแนวเอามาชโรมให้มันทั่วแล้วก็ทาสีตกแต่งให้มันเหมือนต้นไม้นั่นแหละ หลังจากนั้นก็ติดหญ้าเทียมแล้วก็ใบเทียมเนาะใบเทียมก็สามารถสั่งซื้อได้เนาะที่เพจบอนไซเนาะ บอนไซเขาก็จะมีอยู่เดี๋ยวอาตมาจะแปะลิงก์เพจให้แปะเพจให้ดูเนาะ ว่าเพจไหนก็ไปสั่งซื้อกันได้อันนี้ก็ไปสั่งซื้อเพจนั่นแหละสั่งมาตลอดก็ทำวันว่างก็ทำสามารถเป็นอาชีพอดิเรกได้เนาะอันนี้แต่ว่าอัญญาคบอน้อยทำเล่นไปเพื่อประดับตกแต่งที่อยู่ของตัวเองเพียงเท่านั้นเองนะทำด้วยความชอบเนาะอันนี้ก็ติดใบ เมื่อ เนี่ยวิธีการติดก็เอากาวชโลมใส่ตรงวงกลมที่เราทำเอาไว้ตอนแรกที่เราขดลวดนั่นแหละเราก็เอาใบเทียมมาติด ก็สามารถมีหลายสีให้เลือกเนาะแต่ว่าอัญญาเลือก
ร้อย
สีชมพูต้นซากุระเนาะสมมุติเป็นต้นซากุระ
ก็คือ
หลังจากนั้นเราก็ทำเนาะเดี๋ยวเราจะเอาหินมาติดตรงนี้อีกติดตรงนี้ แล้วก็ชโลมสี
ยาก
ชโลมสีใส่ให้มันเกิดความสมดุลเหมือนหญ้าจริงๆหน่อยเนี่ยเราจุดนี่แหละที่เราจะใส่สีก็เป็นสีอะคริลิกเนาะ แล้วก็ผสม เทใส่พู่กันเนาะเทใส่พู่กันเทใส่ ที่รองของเรานี่อยากบอน้อยเอากระดาษมาลอง แล้วก็หมุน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 ให้สีมันเข้มๆออกก่อนให้มันแบบจางๆเหมือนกับขี้เลนนะขี้ตมนะ ให้มัน ไม่ต้องเข้มมากให้มันแบบ พอดีพอดีแล้วก็ชโลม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 ไป มีสีเหมือนตมเนาะแล้วก็ชโลมชโลมไปให้ ทั่วให้เกิดความสมดุลเนาะเหมือนธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ใส่เข้าไป ดีสีเหลือแล้วก็ ทา <laughs> หน่อยเนาะนี่ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะเอามาที่น้ำตกที่หน้ากุฏิเรามาทำนี่ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ ตอนติดหินไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะก็ต้องขออภัยอันนี้หินแล้วก็เอามาติดใส่ ก็เรียบร้อยเนาะหลังจากเรียบร้อยแล้วเราก็ พ่นแลกเกอร์สเปรย์เนาะให้มัน เคลือบเนาะเคลือบนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้คือ บอนไซเทียมเนาะเอาจากต้นบอนไซจริงที่มันตายแล้วเอาซากมาทำบอนไซเทียมก็สามารถนำไปทำได้เนาะใครที่มีวัสดุอุปกรณ์ไม่มีก็ไปหารากไม้อะไรมาทำก็ได้เนาะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วเนาะสิ่งที่เราต้องลงทุนก็คือหญ้าเทียมใบเทียมแล้วก็ กาวร้อนแค่นั้นแหละเนาะ เรียบร้อยเนาะก็ยกเข้ามาที่ตั้งในกุฏิ นี่ก็คือที่ตั้งที่ด้านในกุฏิของอัญญาครูบาอ้อน้อยเองเนาะ ก็จะมาประดับตกแต่งที่กุฏิเนาะก็อนุโมทนาบุญเนาะใครที่ชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเนาะสามารถ เอาไปทำได้เนาะเอาไปทำได้ตามความถนัดตามความรักของเราเองเนาะ อันนี้ก็ นำการทำบอนไซมาฝากเพียงเท่านี้ก็อนุโมทนาสาธุ